อย่างนั้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่สนใจ แต่ว่า กูได้ทำแล้ว เมื่อได้ทำแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่ ผมอยากจะฝากไว้แก่แผ่นดินอยากจะฝากของที่มีค่าที่สุดชิ้นนี้ให้แก่แผ่นดินดังนั้นผมจึงต้องทำจำนวนที่พอเหมาะพอสม พอเหมาะพอควร ไม่ใช่ทำบ้าบอคอแตกทำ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 ออกมาเป็นของจัง ไม่ได้เป็นของโหลไม่ได้ ของที่มีค่านั้นต้องมีจำนวนจำกัดแล้วต้องไปอยู่ในสถานที่อันเหมาะสมอันสมควรนั่นก็คือ สถานีตำรวจ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าสถานีตำรวจนั้นเป็นสิ่งที่ อันดับหนึ่งอันหนึ่งที่ผม ยอมรับที่จะทำพระนั้น ไม่ใช่ทำเพื่อขายไปทำเพื่อไปอยู่บ้าน เศรษฐีไปอยู่บ้านคนแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนั้นสถานีโรงพักนั้นเป็นสิ่งที่ผมต้องทำงานนี้เป็นอันดับหนึ่งนะที่ต้องทำ เพราะพระที่ไปประจำสถานีโรงพักนั้นเป็นสมบัติของชาติ เป็นของชาติบ้านเมืองดังนั้นอันนี้แหละครับที่ผมอยากให้พระองค์นี้ที่งดงามในรูปแบบของผมเอง ในสไตล์ของผมเอง เป็นงานศิลปะที่ถือว่าเป็นพระพุทธรูป องค์เดียวที่มีลักษณะเฉพาะตัว ไม่ลอกใคร มีความงดงามในแบบแผนของเฉลิมชัย อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดอิทธิพลทางศิลปะที่นำไปสู่การสร้างพระที่พิเศษมากกว่าของผมก็ได้ในอนาคตทำให้ศิลปินทุกคน กล้าหาญในการที่จะ ทำ ในกล้าหาญในการที่จะสร้างพระที่สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นนะไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นของเก่านั้นสวยดีอยู่แล้ว แต่เราสร้างของสวยขึ้นมาใหม่จะไม่ได้เลย อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่ทำเพื่อประเทศชาติ เป็นสมบัติของชาติดังนั้นพระเนี่ย จะงดงามในลักษณะที่เป็น ความงดงามที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็เป็นปรารถนาเป็นศิลปะยุคสมัยของรัชกาลที่เก้าที่ไม่ลอกรัชกาลใดนี่คือความปรารถนาของเรา แล้วก็สิ่งสำคัญนั้นก็คือความศักดิ์สิทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์ที่เราทำพระที่สวยงามแล้ว เราทำพิธีการที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยท่านผู้บัญชาการ สมคิดท่านดำเนินการเพื่อจะให้พระองค์ที่สวยงามนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ นะมีความศักดิ์สิทธิ์อันนี้คือสิ่งที่เราปรารถนาเลยนะครับว่างามแล้วต้องศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่งาม แหม มันก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะเราต้องงามด้วยและศักดิ์สิทธิ์ด้วยดังนั้นพระในโบราณที่เขาสร้างกันสร้างโดยจิตศรัทธาศิลปินก็สร้างด้วยหัวใจที่เสียสละอันบริสุทธิ์ ตั้งมั่นในการที่จะทำพระให้สวยงามดังนั้นเราจึงมีพระที่สวยงามก็ ทั้ง ทุกยุคสมัยสวยงามหมดเลย เพราะมาจากหัวใจของศิลปินอันบริสุทธิ์แล้วในขณะเดียวกันนั้นก็มาจากพิธีกรรมทางพุทธศาสนาที่นำไปสู่ยังทำให้พระนั้น ศักดิ์สิทธิ์ด้วยและสวยงามด้วย ดังนั้นของเรานี่ครบนะครับ มีอะไรจะเสริมไหมครับท่านผู้บัญชาการ
ตอนนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นะครับที่กรุณา มอบสิ่งดีๆให้กับตำรวจเพื่อที่จะรับใช้สังคมนะครับในโครงการศูนย์รวมจิตใจตำรวจภูธรภาคห้ารับใช้สังคมนั้นเรายึดมั่นในหลักศาสนานะครับคุณธรรมนะครับจริยธรรมแล้วก็สังคมจรรยาบรรณของตำรวจในการทำงานเพื่อประชาชนตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ตำรวจเราโชคดีนะครับที่เราได้ รับความกรุณาจากท่านอาจารย์ที่สรรสร้างสิ่งดีๆที่เป็นผลงานทางจิตรกรรมทางสถาปัตยกรรมแล้วก็รูปแบบของพุทธศิลปะนะครับ สิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เราหวงแหนนะครับ คุณค่าทางจิตใจคุณค่าทางศิลปะคุณค่าทาง พุทธคุณนะครับเพื่อที่จะนำตำรวจนะครับที่ยึดมั่นทำความดีรับใช้สังคมนะครับตรงจุดนี้เราจะแปลเป็นกำลังใจเป็นพลังใจนะครับในการที่จะต่อสู้อุปสรรคปัญหาทุกอย่างเพื่อที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนนะครับดูแลสวัสดิภาพของตำรวจนะครับชั้นผู้น้อยเพื่อให้มีความเข้มแข็งนะครับเรายังมีพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น ทองคำพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับเงินพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กและที่สำคัญที่สุดคือนวโลหะนะครับเป็นพระกริ่งนะครับร้อยองค์ที่ท่านอาจารย์เฉลิมชัยโกศพิพัฒน์กรุณาออกแบบนะครับควบคุมการผลิตควบคุมการสร้างควบคุมการดำเนินการทุกอย่างจนกระทั่งสวยงามนะครับถูกต้องตามพุทธศิลปะตามเจตนารมณ์ของท่านอาจารย์แล้วก็ พระ สร้อยคอนะครับในส่วนของ นวโลหะนั้นนะครับ ตำรวจภูธรภาคห้า หนึ่งหมื่นหกพันนายก็จะได้รับ ครอบครองคนละหนึ่งองค์นะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ท่านอาจารย์อยากให้ตำรวจชั้นผู้น้อยได้รับสิ่งที่ดีนะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับก็ผมถือโอกาสกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ประชาชนแล้วก็ตำรวจนะครับที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคในโครงการของเรานะครับทุนทรัพย์ที่ได้นะครับไม่ไปไหนนะครับเราจะใช้พัฒนาหน่วยแล้วก็ที่สำคัญคือเหลือประมาณสิบกว่าล้านบาทเนี่ยเราจะมอบให้เป็นมูลนิธิการศึกษาบุตรและธิดาตำรวจภูธรภาคห้าเพื่อให้ตำรวจเกิดความมั่นใจว่าลูกหลานเขานะครับท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับผู้บัญชาของตำรวจภูธรภาคห้าทุกนาย คำนึงถึงขวัญกำลังใจที่จะสร้างโอกาสทางการศึกษาเพื่อทำให้เขาเป็นคนดีแล้วออกมารับใช้สังคมตำรวจก็จะต้องไม่กังวลใจก็รับใช้สังคมรับใช้ประชาชนตลอดไป
อ่าแจ๋วเลยนะครับแม่โอ้โหโครงการดีๆอย่างนี้ความคิดดีๆอย่างนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่พวกเราชาวไทยต้องสนับสนุนกันนะครับไม่ใช่โครงการนี้อย่างเดียวโครงการอะไรก็ตามนะครับที่ดีๆที่เป็นเรื่องของส่วนรวมเป็นเรื่องของประเทศชาติเป็นเรื่องของ คนมวลชนหมู่มากนะครับเราต้องเสียสละกันครับนี่คือการเสียสละทุกฝ่ายมาร่วมกันเสียสละท่านผู้บูชาพระก็ดีผมก็ดีทุกคนนะครับที่ได้ร่วมงานกันกรรมการทุกคนนะครับล้วนแต่ทำเพื่อประโยชน์ แก่ประชาชน เป็นสำคัญครับ
ครับเราก็คง
<laughs>
ครับ